วันที่ 11 สิงหาคม 2568 ณ ICC Hall ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ได้มีพิธีเปิดงาน SouthEx 2025 อย่างเป็นทางการ ท่ามกลางความคึกคักของผู้ประกอบการ นักธุรกิจ และผู้สนใจในอุตสาหกรรมอาหารและบริการ จากทั่วประเทศและต่างชาติ งานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 11-13 สิงหาคม 2568 ภายใต้คอนเซปต์ ศูนย์กลางนวัตกรรมอาหารและการบริการ รวบรวมเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์ล้ำสมัย จากผู้ประกอบการชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ ครอบคลุม 6 โซนสินค้าสำคัญ ได้แก่เทคโนโลยีอาหารและเครื่องดื่ม บรรจุภัณฑ์และการพิมพ์ โรงแรมและร้านอาหาร คลังสินค้าและโลจิสติกส์ ผลิตภัณฑ์ฮาลาล และนวัตกรรมอาหาร พิธีเปิดได้รับเกียรติจากนายโชตินรินทร์ เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมผู้แทนภาครัฐ ภาคการศึกษา และภาคเอกชน ร่วมกล่าวสนับสนุนการจัดงาน พร้อมการบรรยายพิเศษจากผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมธุรกิจการตลาด ก่อนเข้าสู่ช่วงไฮไลท์ของงาน คือพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ SouthEx 2025 และการเยี่ยมชมบูธนวัตกรรมกว่า 100 แห่งจากทั่วไทย อินโดนีเซีย และมาเลเซีย SouthEx 2025 ไม่เพียงเป็นงานแสดงสินค้ามาตรฐานสากล แต่ยังเป็นเวทีที่เชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจ คาดสร้างมูลค่าทางการค้ากว่า 10 ล้านบาท พร้อมยกระดับเศรษฐกิจภาคใต้ให้ก้าวไกลในเวทีโลก
ไฮไลท์ของการจัดงานในครั้งนี้นะครับ เรามีหัวข้อเสวนา เรามีองค์ความรู้ที่ นำมาบรรยายโดยวิทยากรที่เราเชิญมาจากกรุงเทพนะครับ และก็อาจารย์ที่เป็นกูรู จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ตลอดจน แลบของอุตสาหกรรมเกษตรมอ.นะครับ แล้วก็มีอาจารย์ ที่เก่งๆในมอ.มาพูดนะครับ แล้วก็มาให้คำปรึกษาผู้ประกอบการ ในงานนี้ครับ
งาน SouthEx เนี่ยค่ะเป็นงานในอุตสาหกรรมอาหารนะคะ แล้วก็ นวัตกรรมทางด้านอาหารรวมถึงแพคเกจิ้งในอุตสาหกรรมอาหารรวมถึงเครื่องจักรด้วยนะคะไฮไลท์สำคัญที่ SouthEx แตกต่างจากงานทั่วไปไม่ว่าจะมีเรื่องการประชุมต่างๆ ของอุตสาหกรรมอาหารแล้ว เรายังมีโซนที่เรียกว่าการเจรจาธุรกิจด้วย แล้วก็มีผู้เข้าร่วมแสดงงานคือผู้มาขายสินค้าจากประเทศมาเลเซียด้วย นี่ก็เป็นไฮไลท์สำคัญ แล้วก็เป็นการจัดงานครั้งแรกนะคะ อุตสาหกรรมอาหารครอบคลุมถึงฮาลาลด้วย ก็ คาดหวังว่าจะผลักดันงานนี้ให้เป็นงานประจำภูมิภาค แล้วก็ยกไต่ระดับขึ้นเป็นนานาชาติต่อไปค่ะ
ในนามของจังหวัดสงขลานะครับ ต้องขอกล่าวต้อนรับทุกท่าน โดยเฉพาะผู้ประกอบการทุกรายนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ ขอให้งานในวันนี้ยิ่งใหญ่ และขอให้ทุกท่านได้ช่วยกันเผยแพร่นะครับ ให้งาน วันนี้นะครับที่เป็นงาน SALTEX ที่ยิ่งใหญ่และก็ประสบความสำเร็จ รวมทั้งการขับเคลื่อนในอุตสาหกรรมทางด้านอาหารการบริการในภาคใต้ให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะครับกระผมก็ขอเปิดงาน SALTEX และขอให้มีความประสบความสำเร็จทุกๆประการณบัดนี้ครับ สวัสดีครับ
Five, four,
Three,
three, two, one โอ
two,
เค
one, and touch the screen.
touch เลยครับมา นะครับมาแล้วนะครับ เป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการอย่างสวยงาม ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนเลยนะครับ ตอนนี้เรียนเชิญพี่ๆนะครับสื่อมวลชน